ครับตอนนี้เราอยู่กับ มาดูข้าวน้ำครับบ้านโค้ง กระพี้ ภาษาก็เลยกับบ้านโค้งกระพี้ครับตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงครับเองครับอันนี้ก็ วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 68ครับยามเย็นประมาณเกือบ6 โมงนะครับเนี่ยดูพระอาทิตย์ ก็ยังใสกิ๊ก <laughs> ฝนทำท่าว่าจะมาไม่มาจอยนะครับนี่ครับแต่มาดูข้าวน้ำบ้านโค้งกระพี้โค้งกระชายจันอัดเนี่ยโค้งกระพี้โค้งกระชายเนี่ยมันจะมีริมน้ำไอ้ น้ำ ลำชีไก่นะ มันจะมาอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ตอนนี้แบบ อันนี้น้ำฝนนะครับเนี่ยยังไม่ได้ผันน้ำเข้ามาข้างหลังเป็นคลอง ครับเพราะนั้นก็ มันก็จะงามสะพรั่งนะครับประมาณนี้ครับเพราะนั้นแถวนี้ที่เคยมีอุทกภัยแถวนี้ก็ เชิงถ่วมมันเนาะ จันอัด ดันติงครับอันนี้ก็อยู่แถวบ้านโค้งกระพี้ ตำบลโนนสูงอำเภอตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงครับเองครับยามเย็นครับอีกสักหน่อยก็ งามนะครับ เขียว แล้วก็เหลือง เกี่ยวเขาได้ แล้วนาก็อยู่เรื่องน้ำฝนนี่แหละนะครับตรงนี้ไม่ตั้งใจครับ สวยงามมันเอง ครับสวัสดีครับสวัสดีไม่ตั้งใจครับ สวัสดีครับ